แล้ววันก่อนคุยกับทางสมาคมธนาคาร
ค่ะ
นะก็เห็นบรรยากาศการรับนโยบายเรื่อง ไปช่วย SME
ค่ะ
เน้นเรื่องหนี้ประชาชนจะแก้ได้ยังไง แล้วนี่นายกอนุทินเนี่ย
ยกไมค์เอง
ยกไมค์เองเพราะว่านักข่าวบอกอยากถ่ายรูป นายกยกไมค์ให้ นี่นายกยุคใหม่ แล้วนโยบายต่างๆที่จะเอามา นี่คือคำพูดที่ประกาศไว้อย่างเป็นทางการ นโยบายที่รัฐบาลจะดำเนินงานเป็นนโยบายที่ทำได้จริงทำได้เลยไม่สนใจว่าเป็นนโยบายของใครมาก่อนขอเพียงให้ประชาชนและประเทศชาติได้ประโยชน์ แล้วก็ถามว่าผมมีธงหรือไม่
ท่านบอกว่ามีธงที่ผมให้คือประเทศไทยต้องเดินก้าวหน้าไปด้วยความมั่นคงต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มีอยู่ปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านบอกว่าตั้งใจจะนำเอาประสบการณ์ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดมาทุ่มเทให้ในระยะเวลาสั้นๆนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถมีธงเดียวกันกับนายก ส่วนรัฐมนตรีพลังงานนะคะชัดเจนค่ะประเทศไทยไม่เจรจาหรือหารือเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้านพลังงานกับกัมพูชาจนกว่าปัญหาข้อพิพาทเรื่องเขตแดนจะยุติลงอย่างชัดเจนค่ะ
เนี่ยฮะอันนี้คือรัฐมนตรีพลังงานลั่นวาจาเอาไว้แบบนี้